ข่าวเศร้าที่ทำให้หัวใจหลายคนเสียสละ พล พลากรอดีตพระเอกดาวพระศุกร์ซึ่งเคยประสบความสำเร็จอย่างมากในอดีตกลับต้องเผชิญกับชีวิตที่เต็มไปด้วยความทุกข์ยากหลังเกิดอุบัติเหตุในปี 61 ทำให้เป็นผู้ป่วยติดเตียงและล่าสุดได้เสียชีวิตในวันที่ 30 ตุลาคม 2568 ณ อายุ 76 ปี จากการติดเชื้อที่ต่อมลูกหมาก ซึ่งเป็นเรื่องราวที่ทำให้หลายคนรู้สึกเศร้าสะเทือนใจแต่ที่น่าสนใจคือการที่บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ได้รุดช่วยเหลือพลโดยรับเข้าไปดูแลในบ้านสุขสุดท้ายซึ่งเป็นสถานที่พักพิงสำหรับผู้สูงวัยที่ถูกทอดทิ้งนี่คือเรื่องราว ว่าที่แสดงให้เห็นถึงความรักและความเมตตาที่แท้จริงแต่ที่นี่คือจุดที่น่าทึ่งทำไมผู้คนหลายคนยังคงทอดทิ้งผู้สูงวัยของตัวเองไว้ และทำไมสังคมเรายังคงมีปัญหาด้านการดูแลผู้สูงอายุที่ยังไม่ได้รับความสำคัญอย่างเพียงพอ บิณฑ์ได้เผยว่าเขาได้ดูแลพลอย่างเต็มที่เป็นเวลากว่า 5 ปีและขอให้ดวงวิญญาณของพลไปสู่สุคติซึ่งเป็นข้อความที่สะท้อนให้เห็นถึงความรักและความเคารพที่เขามีต่อพลอย่างไรก็ตามการเสียชีวิตของพลยังคงเป็นเรื่องราวที่ทำให้หลายคนรู้สึกเศร้าและสะเทือนใจจึงขอให้ทุกคนร่วมแสดงความเสียใจและอวยพรให้ ดวงวิญญาณของเขาไปสู่สุขสันต์และสำหรับท่านที่ต้องการร่วมเคลื่อนร่างจะมีการเคลื่อนร่างไปที่วัดลาดบัวหลวงอำเภอไทรน้อยตำบลไทรใหญ่นนทบุรีในวันที่ 30 ตุลาคม 2568 เวลา 14 นาฬิกาและที่สุดท้ายคุณคิดอย่างไรกับเรื่องราวของพลและบิณฑ์คุณเห็นว่าสังคมเราควรจะมีการดูแลผู้สูงอายุในแง่ใดบ้าง ขอเชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมพูดคุยและแบ่งปันความคิดเห็นกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้